ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้ในท่านนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง เจ้าของข้อมูลที่แบ่ง ปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับหนึ่งธันวาคม ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับ ทุกคน เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือเจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทาง ลูกสามตัวเดียวคู่สามห้าสามเจ็ด สามเก้าสามสี่สามศูนย์ สาม ห้าสามเจ็ดสามเก้าสามสี่สามศูนย์ ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับเจ้านี้ นครศรี เดี๋ยวท่านสิบบนสาม สี่หก เจ็ดเก้าศูนย์ สามสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์ หกตัวเป็นแนวทางต่อไปครับใบนี้ จับคู่สองตัวล่าง เจ้าชุมแพและก็เจ้านู๋น้ำสี่สามแปดสองตัวที่สี่สามแปดสามศูนย์สาม สี่ห้าแปดห้าศูนย์ห้าสี่เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ด ต่อไปใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง หลักร้อยสามตัว หนึ่งสามแปดหนึ่งสามแปด สามตัวเป็นแนวทาง ขอบคุณมาก อดีตที่แล้วก็ผ่านเก้านะ ต่อไปครับใบนี้ เนื้อทันบนล่าง สี่ตัว หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง หนุ่มเมืองชล หนุ่มเมืองชล หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งอดีตที่แล้วผ่านต่อไปครับใบนี้ เพนเพน ตารางศูนย์หนึ่งแปดเก้าจับคู่ หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งแปดเก้าแปดศูนย์หนึ่งแปด เก้าหนึ่งแปด เจ้าเพนเพนก็แบ่งปันหกชุดเป็นแนวทาง ต่อไป เจ้านี้ครับ เล็ก แบ่งปันแนวทางเจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดสี่แปดห้าเจ็ดแปด เจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดสี่แปดห้าเจ็ดแปด ต่อไปครับใบนี้ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางบนล่าง สี่ตัวหกสี่หนึ่งสาม หกสี่หนึ่งสาม รักนะอารัก แนวทางบนล่างสี่ตัวขอบคุณมากสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปเจ้านี้กริช Thanakrish ชุดเต็มสองตำบลตรงตดสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์สามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสอง สามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปด สามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้า ต่อไป ใบนี้ครับ อีนานน้อยวินสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าวิ่งรูดเจ็ดกับแปด จับคู่เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดหกแปดสาม แปดห้าแปดหกกันเจ็ดเก้า แปดเก้าเจ็ดแปด แปดแปด เจ้านี้คนใต้สายด่วนนครศรี แบ่งปันแนวทางชุดเต็มสามตัวตรองเก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด สี่ เก้า สาม ห้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ สี่ เก้า หก ห้า เก้า ศูนย์ ห้า ต่อไป เจ้านี้อัด คู่สองตัวล่าง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ อัด แบ่งปันสี่คู่ สี่คู่สองตัวล่าง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไป เจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เลขประจำวัน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับวันศุกร์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด หก แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด หก แปด สาม เจ็ดตัวเป็นแนวทางอดีตที่แล้วผ่านเก้าศูนย์ ใบนี้ครับPAPOOM แบ่งปันแนวทาง โคสองสามสองสี่สองห้าสามสามสามสี่สามห้า สี่สามสี่สี่สี่ห้าสองสองสาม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  สามสามสี่สามสามห้าสี่สี่สี่สามสี่สี่สามสี่ห้า สี่สี่ห้าสองสามสี่ หลายชุดนะท่านหลายชุด ต่อไปเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง วิน หกตัว เก้า สี่ แปด ศูนย์ ห้า สาม และก็เก้า สี่ สองฝั่งนะทาง เก้า สี่ และก็เก้า สี่ แปด ศูนย์ ห้า สาม วินบนล่าง ต่อไปเจ้านี้เดี๋ยวท่านวิ่งบนสองตัว หก ห้า หก ห้า ห้า หก เจ้านี้ก็แบ่งปัน สองตัวเป็นแนวทางวิ่งบน ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยไปต่อกันเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางรอสอนอร้อยสิบหน่วยเจ็ดแปดเก้าศูนย์สิบ หนึ่งหกศูนย์ห้าหน่วยห้าหกเจ็ดแปดจับคู่ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดต่อไปครับใบนี้ สิบหน่วยบน สิบหน่วยบนสี่เที่ยวนะ ศูนย์สาม หกเก้าสองห้า แปดหนึ่งศูนย์สามหกสองศูนย์หนึ่งสองหกแปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดแปดเก้านะสี่เที่ยวแนวทางสิบหน่วยบน ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านเอ้ยก็ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจกำลังเจอที่ ติดตามเอ็กมินมาประจำนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยครับนะ และก็ขอบคุณมากสำหรับเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่ แบ่งปันมาโดยตลอดด้วย ขอบคุณอย่างมากขอบคุณอย่างแรงจริงๆ ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านนะเราก็เจอกันต่อไปคลิปต่อไปครับผม